เขาดูไม่ได้ออกมาเจอแฟนๆอย่างนี้นะคะแ้วเตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับผมแล้วก็รู้สึกแบบคิดถึงทุกคนมากๆใช่เพราะว่าซีลี่เราก็เพิ่งออนเนาะแล้วก็มีแฟนคลับแบบติดตามมากๆกรู้สึกดีใจมากๆที่แบบคิดว่าคนเยอะมากมาปกติใช่ครับรู้สึกว่าเยอะคืไม่เคยแบบมาเจอม้ก็มีมีมีเคยครับแต่ว่ายังไม่ได้บ่อยมากเท่าไหร่ครับก็ แต่ก็รู้สึกว่าเยอะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับก็ดีใจมากๆเลยที่แบบทุกคนมาหามาหากันตลอดเลยที่จริงน้องช่วยน้องยังไงบ้างคะแบบโอ้ยไม่ได้ช่วยเยอะเลยตอนนี้น้องแบบนิวเพื่อนร้องเพลงด้วยก็ลองด้วยกันไงซ้อมซ้อมกันนานนะแบบก็จะเพิ่มโชว์อตอนนี้สองวันสองวันแล้วก็มีติดคิวถ่ายซีรีส์ติดกล้องครับผมเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานติดกล้องไปแล้วนะยักล้องกล้องไป มันโล่งไหมก็โล่งแต่ก็ร no. ู like ้สึกใจหายเหมือนกันเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าอยากให้มีภาพพิเศษมากๆเรารู้สึกว่าตัวละครที่เราแบบเล่นมาตั้งแต่อีพิแรกก็เดินทางเป็นปี่พอจะแบบเวิร์ชอปกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยมันแบบผูกพันกับตัวละครไปแล้วอะไรก็แบบใจหายทุกทาคือมัเช้าเพราะว่าเราติดโควิดด้วยช่วงนึงใช่ใช่ใช่ครับผมผมก็ก็จะว่าดีใจดีใจดีใจอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ ก็เสียใจแหละที่เหมือนถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างสมมติว่าถ้าเราถ่ายภาพพิเศษจบแล้วครับก็คงไม่มีแบบเราก็คงไม่ได้เล่นเป็นหนูเกลือรหรือว่าเหลเหอียนอีกแล้วครับมันก็จะโง่เหงาโล่งโง่งหงอจะมีใช่ไหมภาพพิเศษอยากให้มีจริงๆมันมีแอบลุ้นได้ไหมคะว่าัีจะมีภาพพิเศษหรอแอบลุ้นได้ไหมก็มถ้ากระแสต่อบรับหลังจากนี้ดีก็น่าจะมีใช่เพราะว่าส่วนตัวพวกเราทุกคนอยากทำอยู่แล้ว ก็ต้องดูแบบว่าทุกคนแบบซัพพอร์ตครับแต่อย่างตอนนี้ที่ออนแอร์อยู่มันความเข้มข้นไปถึงไหนแล้วมันใกล้เต็มเข้มข้นนะฮะเริ่มใส่น้ำปลาไปหมดขวดแล้วตอนนี้มีมีน้ำตาลผสมเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยใช่แล้วก็มีความเปรี้ยวมะนาวของมะนาวมีซลิกด้วยรถเลยมีทุกรถ ก็รู้สึกดีใจมากครเราก็รู้สึกเหมือนกันเรารู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นเรื่องนี้ด้วยสามเพราะว่าค่ายมันดีเราเป็นคนทำแล้วเราก็แบบอยู่กับพี่ออฟกันอยู่แล้วเนาะรู้สึกว่าพี่ออฟเป็นคนแบบตั้งใจมากๆดีเทลมากๆแล้วก็เสนอมุมมองหลายมุมมองมากๆเลยฮะเรารู้สึกดีใจมากใช่ครับจริงๆเราสองคนได้ติดตามเพราคอมเมนต์เราดตามกันโอ้ประจํามีประจําเลยทุกวีคอยติดตามเลยก็อย่าง พออีพีหนึ่งออนเสร็จปุ๊บเราก็จะนอนกันประมาณตีสี่ตีห้าครับเพราะว่ามัวแต่นั่งอ่านคอมเมนต์ในทวิตตลอดเลยมองไปอ่านทวิตเพีงเล่าหลังจากนี้จะมีฉากเลิฟซีนโบกบุ๋มีเซอร์ไพรส์อะไรเพื่อนแฟนได้ดูมั้ยครับก็เดี๋ยวดูอีพีต่อไปฮะว่าจะเป็นยังไงครับผมมีต่อไปชื่อเอ่อเรียกว่าช้บข้นไหมเรียกว่า ก็เลยครับต้องรอติดต้องรอติดตามจริงๆมันก็เท่มข้นเรื่อยๆแหละครับไม่ใช่แค่อีพีต่อไปอีพีต่อไปต่อไปเรื่อยๆเขจะมีความเรื่องราวต่างๆมาให้มากมายอย่างอย่างเรื่องข่าวกระแสแบบนทีเราหันนะครับก็มีโปรเจกต์แต่ว่าเป็นแบบแฟนมิสติ้งหรือแบบอะไรเพิ่มอันนั้นอันนั้นอยากทำอยู่แล้วส่วนตัวถ้าเราแบบมีส่วนตัวสำหรับผมถ้าเรามีแฟนคสาวจากจังหวัดเนี้ยอยากทําแบบทุกภาคเลยจะทำแต่อยากทํามีแน่นอนเราก็มีใช่โอเคครับเรียบร้อยขอบคุณครับ